<laughs> น้ององศาทำ ตุ๊กตุนตุ๊กตาเล่นเองวันนี้
นะครับจะไปที่นี่มันแล้วครับ
อ่ายังไม่พอใช่ไหม ยังไม่พอเทปูน เอ้ยเท ผงยิบซ้ำเร็วนั่นผงยิบซ้ำอันที่เองแกะแล้วนั่น เอามาเทแล้วผสมน้ำใหม่
โอเค
เออนายเทเองเลยครับเออเทเอง
บยัน
อ่าเทไปเทไปเรื่อยๆเทไปอีก
บยัน
พอยัง
บยัน
ยังยังอีกสามตัวยังเอาอีก
อือ บยัน
อืม <laughs> อีกอีกอีก
โอเคโอเค
เอาเอาไปอีกไปอีกไปอีกเลย อ่าพอ ที่นี่เอาเอาน้ำผสมนิดนึง เอออ่ะเอาน้ำผสมนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวคุณยายช่วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไม่รู้นะ
โอ
เทมากไม่ได้นะครับ
โอเค เออ
พอเอาที่นี่เอานี่คน
อันนี้เหรอ
อ่าแล้วมือหนึ่งจับไว้มือหนึ่งจับไว้ อ่าแล้วมือหนึ่งคน มันมากไปเปล่าน่ะองศา
มันมากมาก
มันมันมากไปเดี๋ยวเอาเอาไอ้แนวนี้ อ่า
โอเค
เอาเทใส่
อื
อ่า
ม
อ้าวพอ เอาเราทำค่ะคนคนแบบเดิมน่ะ คนแบบเดิม คนให้มันให้มันทั่วทั่วกันแล้วค่อยค่อยเอาไปเทนะ
แล้วก็คุณตาทำคุณตาช่วยจ๋า
คุณย่าช่วยจ๋า เออนั่นเอามาคุณย่าช่วยจ๋าใช่ไหม
ใช่จุดต้น
โอ้โห
ที่กำนันเพื่อน
อ่ามันเปื้อนแต่ว่าต้องต้องรอเทให้มันแห้งก่อนนะ
โอเค เฮ้ยคอ
แต่ว่าวันนี้เอออากาศแบบนี้มันจะแห้งให้เราง่ายไหมเนี่ย
คุณตาทำตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
เอออันนี้ยังไม่ได้ใส่เออยังไม่ได้ใส่เอาเอาที่นี่เธอเท เทใส่ ใส่นั่นแหละเอาเอายกยกหมดสองมือเถอะ ยกสองมือเทเทอย่างงี้เด้อเอาเทเลย
โอเค เดี๋ยว
เธอจะเทตรงไหนเทเลย
นี่
อ่า
นี่ด้วย
อ่ะ
นี่ด้วย
อืม นี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ไก่
หมดยังพอยัง
ยัน
เทหมดอืม
อือ
แล้วก็เอาไอ้ นู่นแล้วก็ไปเอาไอ้แนวสีเหลืองๆมามาปาด อืม
เรือ
อ่าวันนี้ วันนี้ได้ได้ลินแหละ
เรือ
ไหนพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ นู่นนายนายนายไปเอาไอ้ไม้สีเหลืองๆน่ะมามาปาดปาดปาด
นี่
อืม
ไหน
โน่นนี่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 นั่นนั่นนั่นเออ
นี่เหรอ
อ่าเอาไม้สีเหลืองมาปาดปาดปาดอ่า อ่าอันนี้ยังไม่พอนะน่ะเดี๋ยวต้อง ต้องผสมเพิ่ม ยังไม่พอลูกเออ แสดงว่ามันยังไม่พอ